สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการคัดลูกแขวนของผมนะครับ หลังจากที่เราผสมเกสรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลเมล่อนก็จะเริ่มโตนะครับ แล้วก็เราก็ถึงเวลาที่จะ คัดลูกที่สมบูรณ์ที่สุดหนึ่งลูกนะครับ แขวนนะครับ เพื่อที่จะให้เขาโตเป็นผลผลิตเมล่อนนะครับให้เรานะครับ หลายๆท่านสอบถามนะครับว่าหลังจากติดแล้วเนี่ยทำยังไงนะครับเร่งให้เมล่อนโตนะครับ เทคนิคนะครับของเรานะครับก็คือว่า ช่วงที่นะครับผลเมล่อนเนี่ยครับกำลังติดลูกกำลังโตนะครับ เราก็นะครับ เลือกนะครับลูกที่ สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ถ้ามีผลมีขนาดเท่าไข่ไก่ก็ ให้ดูนะครับให้ให้ให้ ให้เลือกดูนะครับว่าเอาลูกไหนแขวนนะครับ ให้เลือกมาสักหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็เร่งนะครับ หลังจากเลือกได้แล้วเนี่ยก็เร่งนะครับที่จะตัดแต่งแขนงนะครับ พวกนี้นะครับให้ไวนะครับ เพื่อที่จะลดการแย่งอาหารนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้นะครับอ่าเนี่ยนะครับติดผลเมล่อนแล้วนะครับ เราก็จะเร่งตัดนะครับแขนงที่ไม่ติดผลนะครับ หรือเราไม่ได้ผสมเกสรนะครับ อย่างพวกนี้นะครับ ตัดออกอย่างรวดเร็วนะครับ ก็เพื่อที่จะเร่งให้ผลพวกนี้โต ลดการแย่งอาหาร ของ แขนงพวกนี้นะครับ การตัดแต่งนะครับ เราก็จะใช้กรรไกรนะครับ หรือมีดอะไรก็ได้ที่คมๆนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องจุ่มแช่นะครับ น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ หรือแอลกอฮอล์นะครับ ล้างแผลฮะแล้วก็ทำการตัดแต่งนะครับอ่าเวลาตัดแต่งนะครับ เราก็ตัดนะครับให้มีนะครับอ่า ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งข้อนิ้วนะครับ อย่าตัดให้ชิดลำต้นมากนะครับอ่านะครับ ที่เราต้องตัดอย่างนี้นะครับ เพราะว่านะฮะ เวลาเกิดมีเชื้อนะครับ เข้าทางแผลพวกนี้นะครับ มันก็จะมีเวลาให้เราเห็นนะครับ แล้วก็ทำการตัดแต่งใหม่ แล้วก็รักษาแผลได้ทันนะครับ แต่ถ้าเราตัดชิดเกินไปนะครับ ถ้าเกิดมีเชื้อราเชื้อโรคติดเข้าไปที่แผลพวกนี้นะครับ มันก็จะมีเวลาเร็วมากนะครับ ที่จะเข้าทำลายลำต้นพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาตัดแต่งนะครับ ให้เหลือไว้ประมาณหนึ่งนิ้วชี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัดนะครับ ตัดนะครับ ตัดให้แผลเรียบนะครับ แผลเรียบสนิทนะครับ ใช้กรรไกรคมๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ ลดการ แย่งแขนง แย่งอาหารของแขนงนะครับ แล้วก็จะทำให้ผลเมล่อนเนี่ยเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ เราก็ปรับเพิ่มน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็ให้น้ำนะครับอยู่ที่วันละ สองพัน ซีซี ต่อต้นต่อวันนะครับ เพื่อที่จะเร่งนะครับให้ผลเมล่อนผลเนี้ยนะครับโตนะครับ แล้วก็ปุ๋ยนะครับ เราจะให้ปุ๋ย เอ บี นะครับ ความเข้มข้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ไมโครซีเมนต์ หลังจากตัดแต่งนะครับ พวกนี้เสร็จแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะพ่นเชื้อราไตรโคบิวพลัสนะครับ เพื่อที่จะป้องกันนะครับ เชื้อราเชื้อโรคนะครับ เข้าทางละเข้าทำลายทางแผลพวกนี้นะครับ สนใจไตรโคบิวพลัสนะครับไตรโคโดมาผสมบิวเวอเรียนะครับ ซึ่งสามารถที่จะช่วยกำจัด เชื้อราโรคพืช แล้วก็กำจัดแมลงในโรงเรือนได้ ก็สนใจก็ทักมาในข้อความหรือกล่อง inbox หรือคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เทคนิคนะครับการขยายลูกนะครับ ก็พามาดูกันนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้นะครับ ศักดิ์ระพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี สวัสดีครับ